สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะ อ่ะแม่หมอจะไปในหัวข้อเลยเนาะ คนมีของแบบคุณ มีแต่คนกลัวในพลังงาน ไม่กล้ามายุ่ง อ่า เรามาดูเลยเนาะ คนมีของแบบคุณ เหมือนเราดูพลังงานของคุณอยู่แล้วเนาะ ขอใบแรก เอ๊ะ หรือเปิดสองใบดี เปิดสองใบดีกว่าแม่หมอมีความรู้สึกอยากเปิดสองใบ ไพ่นี้ไม่ได้ใช้นานแล้วนะ แต่แม่หมอชอบ มันเป็นพลังงานแบบ พลังงานที่แบบว่า คนมองไม่ออกอะเป็นพลังงาน หมายถึงตัวไพ่นะเนี่ยไพ่มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ เออแล้วแม่หมอมีความรู้สึกว่าไพ่อันเนี้ย เวลาแม่หมอจะเปิดอันเนี้ยมันมันเหมือนมันจะมีความรู้สึกอยากเปิดจริงๆนะมันถึงได้เปิด อ่ะสองใบแรกมา โอ้โหใบแรกขึ้นนักรบเหรียญอ่ะอีกใบหนึ่งเดี๋ยวแม่หมอขอเรียงใหม่ อีกใบหนึ่งขอใบนี้นะคะ อู้ แม่หมอไม่ไม่ไม่อ่านกลับหัวเนาะอ่ะอุ้ย การเดินทาง เดินทางของคุณในครั้งนี้เดี๋ยวก่อนนะเราถามอะไร คนมีของแบบคุณโอ้คุณมีของยังไงแม่หมอมองว่า ตัวคุณกำลังจะมีการเดินทาง หรือการเปลี่ยนระดับ เอ้ยการยกระดับ การเปลี่ยน พลังงานของตัวเองที่สูงขึ้น พูดถึงการเหมือนเหมือนย้ายพลังงานก็ได้อ่ะแม่หมอมองอย่างนี้นะใบแรกขึ้นนักรบเหรียญแต่คุณสังเกตไหมเหรียญใบแรก ไม่ได้มีแค่เหรียญนะจ๊ะมีดาบถือด้วยข้างหน้าเลยจ้ะมันบ่งบอกอะไรตัวคุณเป็นคนที่เหมือนแกร่งขึ้นกล้าขึ้น มีความมุมานะมีความพยายามเพราะขึ้นกับใบที่สองคือสามวานแม่หมอมองว่าคุณมีโอกาสเดินทาง แบบเดินทางที่จะแบบ พยายเหมือนเหมือนการเดินทางของคุณมันมันทำให้คุณเปลี่ยนเปลี่ยนพลังงานของตัวเองเหมือนยกยกพลังงานของตัวเองขึ้นประมาณนั้นแม่หมอมีความรู้สึกแบบนี้นะเพราะว่าวันนี้ มีความรู้สึกเหมือนจะพูดถึงพลังงานของคุณโดยเฉพาะเลย พลังงานที่เหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายไปอีก ที่สูงขึ้นอ่ะเป็นพลังงานที่เหมือนเปลี่ยนไปอีกระดับหนึ่งอ่ะเหมือนระดับหนึ่งแล้วเพิ่มมาระดับสองประมาณเนี้ยอันนี้สมมติเฉยๆนะแต่พลังงานของคุณมันมันไม่ได้ใช่ว่าระดับต่ำนะพลังงานของคุณมันสูงอยู่แล้วนะแต่พลังงานของคุณเนี่ยมันจะยกสูงขึ้นกว่าเดิม แล้วมันเป็นพลังงานที่แบบว่าเหมือนเข้าใจ เหมือนรู้แล้วเหมือนตัวเองรู้หมายถึงตัวคุณนะเริ่มรู้แล้วว่าฉันเป็นคนมีพลังงานแบบนี้ฉันเป็นคนมีความสามารถด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือตัวคุณ อ่าคนมีของแบบคุณนี่แหละจ้ะมีของในเรื่องนี้เลยจ้ะการเปลี่ยนพลังงานของตัวเองได้รับรู้ถึงพลังงานแล้ว ก่อนหน้านี้อาจจะไม่รับรู้ถึงพลังงานของตัวเองใช่ปะแต่ปัจจุบันเนี้ยตอนที่คุณมาชมคลิปเนี่ยแม่หมอมองว่าตัวคุณเหมือน เหมือนยกระดับพลังงานของตัวเองเพราะรับรู้แล้วอ่าก่อนหน้านี้อาจจะไม่รับรู้เพราะอะไร การที่คุณ อันนี้แม่หมอสมมติ สมมติคุณเจอเรื่องเจ็บปวดมามากๆเลยนะ แล้วอยู่ดีๆคุณก็คิดเหมือนคุณจมอยู่กับความเจ็บปวดนั้นน่ะ พลังงานมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะ มันจะไม่ไปต่อแล้วเผลอๆพลังงานคุณน่ะ มันจะลงต่ำด้วย อ่า แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ ไม่ไม่ใช่ว่าคุณมีความรู้สึกนะ หมายถึงว่าตัวคุณพอเจอเรื่องอะไรมาอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าคุณเจอแล้วอะ ไอสิ่งที่คุณเจอนั่นแหละ มันทำให้พลังงานของคุณมันเปลี่ยน เปลี่ยนไปดีขึ้น เปลี่ยนแบบยกระดับขึ้น เปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งไปสู่พลังงานหนึ่ง เหมือนเหมือนเปลี่ยนถ่าย เหมือนการคล้ายๆคล้ายๆเปลี่ยนน้ำมันรถอะ อันนี้แม่หมอยกตัวอย่างเฉย สมมติคุณ อยากอยากเปลี่ยนน้ำมันรถเพราะรถใช้มานานแล้ว รถยังต้องเปลี่ยนน้ำมันเลย นั่นแหละเหมือนกัน เหมือนพลังงานของคุณ เหมือนใช้มานานแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนพลังงานใช่ไหมแล้วแล้วเปลี่ยนใหม่มันจะดีกว่าของเก่าถูกปะนั่นแหละบ่งบอกเลยจ้ะว่าพลังงานคุณเปลี่ยนจ้ะ เปลี่ยนจริงๆ แล้วพลังงานของคุณในครั้งนี้มันทำให้คุณเหมือน เหมือนได้เดินทางเข้าสู่ ชีวิตของตัวเอง เข้าสู่ พลังงานที่เหมาะสมกับตัวเองแล้ว หมายถึงตัวคุณนะแม่หมอมองนี่นะอ่า แล้วแม่หมอมองนักรบขึ้นใบแรกนักรบเหรียญ คุณเป็นคนแกร่งจากข้างในอ่ะ อ่า แถมการเดินทางของคุณในครั้งนี้คุณอาจจะไม่ได้เดินคนเดียวนะ คุณอาจจะต้องเดินกับใครบางคนแม่หมอไม่รู้ว่าใครบางคน แต่มันมีความรู้สึกว่าสามไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาสที่คุณจะเดิน อ่า เหมือนเหมือนการเปลี่ยนพลังงานร่วมกับใครบางคน อาจจะพูดถึงอ่าจิตวิญญาณเก่าของคุณตั้งแต่ ดั้งเดิมของคุณก็ได้อ่าการเปลี่ยนครั้งนี้มันเหมือนดึงดึงพลังงานเก่าของตัวเองออกมาประมาณอย่างนี้อ่าแม่หมอมองงี้นะอ่าต่อไป คนมีของ <coughs> ขอโทษจริงค่ะ <coughs> สำลักน้ำลายตัวเองก็ตลกเนาะแม่หมอนี่อ่ะต่อไป ดูสิหูยคนมีของจ้ะ ของคุณคุณไม่ธรรมดานะจ๊ะ แกร่งจ้ะภายนอกเนี่ยไม่มีใครมองคุณออกนะคุณสังเกตไหมไพ่ใบแรกใส่ใส่ชุดนักรบเนาะ ก็คือตัวคุณอยู่ข้างในไม่มีใครบางคนเขามองเปลือกนอกคุณน่ะดูแบบเป็นคนธรรมดามากเลยแต่ที่ไหนได้ใครจะไปรู้ว่าความธรรมดาของคุณน่ะกลับเป็นพลังงานที่สูงมากความธรรมดาของคุณที่คนอื่นมองเนี่ยดูธรรมดาธรรมดาแต่ทำไมรู้เยอะทำไมฉลาดจังอะไรประมาณอย่างเงี้ยอันนี้คือแม่หมอเปรียบนะ อ่ะต่อ ดูสิ มีแต่คนกลัวลืมลืมพูดต่อ <laughs> มีแต่คนกลัวในพลังงานพลังงานแบบนี้ ไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกเพราะอะไรคุณตั้งการ์ดรอแล้วใครจะเข้ามาแบบเอ๊ะทำไมไพ่มันเหมือนมันกลับๆเนาะแม่หมอสงสัยเมื่อกี้ตีไพ่ผิดแน่เลยอ่ะต่อไปใบนี้ เพราะแม่หมอไม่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 เปิดไพ่อ่านกลับหัวอยู่แล้วนะเพราะว่าเวลาเราสับอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกระเด็นออกมาเออแม่หมอจะไม่อ่านไพ่กลับหัวอ่ะต่อไปใบที่สามและใบที่สี่อุ้ย เด็กถือถ้วยขึ้นกับ The Fool เห็นไหม ยังพูดถึงการเดินทางของคุณในครั้งนี้ อ่ะคุณสังเกตไหม เด็กถือถ้วย พูดถึงความรู้สึกการกระทำของคน การที่คุณเดินทางในครั้งเนี้ย อ่า ที่คุณบอกว่าคุณจะไปเปลี่ยนพลังงานใหม่ คุณจะเจอบททดสอบใหม่ของคุณเหมือนกันนะ คุณมีโอกาสเจอในด้านความรู้สึก ในด้านผู้คน ในด้านคนรอบข้าง อ่า คุณสังเกตไหม The Fool แต่ The Fool อันนี้มีเหมือนมีหนามนี่แม่หมอขอชี้ให้เห็นก่อนแอบเหมือนมีอะไรพุ่งขึ้นมาแล้วคุณก็เหมือนก้าวกระโดด กระโดดใช่ไหมเหมือน เหมือนแบบเอาผ่านไปแล้วประมาณเนี้ยแม่หมอมองว่าคุณจะผ่านไปได้นะ อาจจะเหมือนเหมือนเกือบจะเกือบจะตุยหรือเกือบจะเจ็บตัวแต่ไม่ต้องห่วงคุณอะมีเกราะป้องกันตัวเองอยู่แล้วใบแรก มันบ่งบอกว่าตัวคุณแกร่งจากข้างในอยู่แล้ว มีแค่อันเดียวจิ๊บจิ๊บสำหรับคุณนี่คือจิ๊บจิ๊บเลยแม่หมอบอก แล้วในด้านความรู้สึกของอ่าเด็กถือถ้วยเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่า สิ่งที่คุณอ่าเหมือนให้ใครหรือการกระทำของผู้คนหรือการกระทำของตัวคุณเองเนี่ยทำไปเนี่ย ให้กับใครไปคุณจะเหมือนไม่ได้ทำเหมือนเมื่อก่อนแหละ เมื่อก่อนแม่หมอไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงหรอก แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนจากพลังงานเก่าสู่พลังงานใหม่ พลังงานใหม่ที่เหมือนพร้อมจะปกป้องตัวเอง พร้อมจะต่อสู้ด้วยตัวเอง ไม่ไม่ไม่ไปขอความช่วยเหลือใครหรือให้ใครมาแบบช่วยเหลือคุณประมาณอย่างเงี้ยเหมือนพลังงานแบบเนี้ยอ่ะแม่หมอมีความรู้สึกแบบนี้นะแล้วแม่หมอมีความรู้สึกเนี่ยแม่หมอเห็นไหมมีพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ตรงตรงใกล้ๆถ้วยด้วย แล้วถ้วยอันนี้ไม่ใช่ถ้วยธรรมดานะเป็นเด็กถือถ้วยที่แบบ เห็นไหมเป็นถ้วยใหญ่นะเหมือนเหมือนตรงนี้เป็นเหมือนอ่าขอขอขอชี้ให้เห็นหน่อยเหมือนตรงเนี้ยเป็นเหมือนอ่าโลกไหมจักรวาลก็ได้อะเพราะว่ามันมันเป็นเหมือนหมู่บ้านเป็นอะไรอย่างงี้เนาะแล้วถ้วยมาตั้งอะไรอยู่ตรงนี้ มันบ่งบอกถึงอะไรความรู้สึกของคุณที่คุณมอบให้ทุกทุกทุกคนหรือแม้กระทั่งตัวคุณเอง มันจะเปลี่ยนไปโดย อย่างเช่นคำว่ารักตัวเองนั่นแหละอ่าอย่างที่แม่หมอบอกว่าคุณจะเหมือน เหมือนเห็นตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น รู้จักพลังงานของคุณของตัวเองมากขึ้นคำว่าพลังงาน อ่าคือถ้าถ้าถ้าลูกดวงแม่หมอจะรู้ว่าแม่หมอจะพูดถึงเวลาพลังงานคนอ่ะ มันเปลี่ยนได้นะเผลอๆบางคนเปลี่ยนทุกวันด้วย สมมติวันนี้อารมณ์ดีพลังงานมันก็จะมีแต่บวกๆเข้ามาถูกปะอ่า นี่สมมติเฉยๆ ถ้าวันไหนพลังงานแบบคิดลบๆ หรือทะเลาะกับแฟน หรือทะเลาะกับที่บ้าน ทะเลาะกับเพื่อนอ่ะ วันนั้นก็จะเหมือนหน้าบูด อ่า ประมาณอย่างนั้นใช่ไหม พลังงานมันก็จะดึงอะไรที่ไม่ดีเข้ามา พอเจอปัญหาตั้งแต่เช้าก็จะเจอยันหนุนตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้เลย เคยสังเกตไหมมันจะมีนะ แม่หมอก็เคยเจอแบบเมื่อก่อนพลังงานแบบคิดไม่ดีเนาะ เออ คิดลบๆอ่ะ มันก็จะดึงแต่พลังงานลบๆเข้ามาหาตัวเองอ่ะ ประมาณอย่างนั้นอ่ะ มันเปลี่ยนได้นะพลังงานอ่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณ แต่แม่หมอมองว่าคุณมีเกราะป้องกันตัวเอง เหมือนที่แม่หมอบอกว่าคุณรู้จักพลังงานของตัวเองแล้ว เข้าใจในคำว่าพลังงานมากขึ้น อ่าแม่หมอมองนี้นะ เพราะว่าขึ้นกับไพ่ The Fool ใบที่สี่ด้วย แม่หมอมีความรู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนที่รักอิสระสูงนะ เป็นคนที่ไม่ชอบทำตามใคร เป็นคนไม่ชอบให้ใครมาแบบ แบบสั่งหรือมาแบบบอกให้ทำนู่นทำนี่คุณจะไม่ชอบ แล้วคุณเป็นคนที่เหมือนแบบว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะทำอะไรฉันจะทำ ทำจนให้สำเร็จ ไม่สำเร็จฉันก็จะทำจนสำเร็จ จะสำเร็จนิดนึงก็ขอให้ได้สำเร็จอะประมาณอย่างนั้น อ่า ถึงจะเป็นคนที่รักอิสระนะ แต่เวลาทำอะไรจริงจังมาก ตั้งใจมาก ยิ่งด้านความรู้สึกหรือการให้กำลังใจคนหรือการแม่หมอมองว่าตัวคุณมีโอกาสที่จะได้ไปเจอเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกอีกนะ การเดินทางใหม่ของคุณเนี่ยก็คือพลังงานใหม่ของคุณมันมีมีโอกาสแต่แม่หมอมองว่า คุณจะไม่ค่อยอะไรกับกับเรื่องความรู้สึกแหละ สมมติว่ามีใครมารังแกคุณอย่างนี้ใช่ไหมแม่หมอมองว่าคุณจะดีขึ้นเร็วอะสมมติว่าคุณอาจจะเศร้าอยู่วันสองวันแล้วคุณจะดีขึ้นจะไม่เอามาคิดแหละ อ่า ประมาณอย่างนั้น มันเหมือนเหมือนคุณรู้พลังงานตัวเองแล้วไง รู้แล้วว่าฉันเป็นใคร ฉันทำอะไรได้ ฉัน ฉันเกิดมาเพื่อที่จะทำอะไร ประมาณอย่างนี้ อ่ะ ต่อ ดูสิ อีกสองใบ พอแม่หมอเปิดทีละสองใบเนาะ เป็นตำแหน่งที่ห้าและตำแหน่งที่หกนะ ต่อไปค่ะ อ่ะ โอ้โห เห็นปะ เห็นปะ ควีนครับ เห็นไหมแม่หมอบอกแล้วว่าคุณรู้ รู้จักพลังงานของตัวตัวเองแล้วนี่ ขึ้นกระทูวานด้วย โอ้โห จริงๆด้วย เฮ้ เมื่อวานเหมือนเปิดไพ่เกี่ยวกับด้านนี้ ด้านนี้มาอีกแล้วจ้ะ เกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับพลังงานใหม่ของคุณ พลังงานที่ทำให้คุณแบบก้าวกระโดดโตขึ้น ไม่ใช่พลังงานที่แบบกด กดทำให้ ทำให้ตัวคุณต่ำลง ไม่มี พลังงานคุณตอนนี้มีแต่สูงขึ้น อ่า เหมือนคำว่าใช้คำนี้ก็ได้ แม่หมอมีความรู้สึกว่าบางคน อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นตำแหน่งที่ห้าและที่หก แม่หมอมองว่าบางคนอ่ะ อาจจะได้ใช้คำว่า ปลงมากขึ้น อ่า อ่า การใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมากขึ้น ประมาณนี้ การที่คุณไปคนเดียวทำคนเดียว เหมือนคุณได้รู้แล้วว่า นี่มันคือพลังงานของคุณจริงๆ เมื่อก่อนเนี่ย คุณอาจจะอยู่กับคนหมู่มากใช่ไหม แม่หมอมองว่าคุณมอบให้ทุกคน คุณรักทุกคน คุณเป็นคนจิตใจดีอ่ะ มีควีนคัพขึ้นด้วยใบที่ห้าด้วย คนรอบข้างคุณรอบตัวคุณอยู่ในพลังงานชีวิตของคุณใช่ไหม คุณใจดีกับเขาหมด แต่การที่คุณได้ไพ่อ่าตำแหน่งที่หกเนี่ย ใบที่หกคู่ได้สองวาน แม่หมอมองว่า คุณมีโอกาสเดินทางจริงๆ เผลอๆเดินทางในครั้งนี้มันจะทำให้คุณ รู้จักตัวเองมากกว่าเดิม แล้วมันจะทำให้คุณมองคนอื่นขาดขึ้นด้วย มองแบบ คือปกติคุณแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่มองคนขาดอยู่แล้ว แต่คุณแค่ไม่ใส่ใจเฉยๆ แบบว่าเหมือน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 คล้ายๆคุณมีเซนส์อ่ะ อ่า แต่คุณก็ไม่ได้คิดว่าเออฉันมีเซนส์อะไรประมาณเนี้ย แต่ตั้งแต่ตอนเนี้ย คุณรู้แล้วว่าคุณมี อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ อ่ะ เหมือนคุณรู้แล้วคุณมีเซนส์ อ่ะ ประมาณอย่างนั้น แต่ตั้งแต่ไพ่ออกมาแม่หมอมองว่า คุณเป็นคนที่ เก่งอ่ะ เก่งจากข้างในอ่ะ อ่ะ แกร่งจากข้างใน อ่ะ ประมาณนั้น อ่ะ ต่อ ต่อแถวที่สองนะคะ ดูซิแล้วมีอะไรอีก เกี่ยวกับการเดินทางจริงๆ แล้วการเดินทางในครั้งนี้มันเหมือนจะมอบประสบการณ์บางสิ่งบางอย่างให้คุณด้วยนะ แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้น หูยเห็นปะ เด็กถือดาบ เห็นไหมว่าคุณจะเจอจริงๆ แม่หมอบอกแล้วว่ามันจะมีมีแบบคุณเจอ แต่คุณสังเกตไหม อ่ะแม่หมอบอกเลยว่าสิ่งที่คุณจะเจอ เกี่ยวกับด้านการงาน คุณสังเกตไหมเด็กถือดาบใบแรกแถวสองเนี่ย จริง ๆ เด็กอ่ะมันควรจะถือดาบแค่ใบเดียวถูกไหม แต่คุณสังเกตไหมไพ่ใบเนี้ย <laughs> ดาบมันเยอะมากเลยอ่ะ ปักอยู่ที่ตัว แถมยังมีปักอยู่ตรงตัวผู้ชายด้วยเห็นไหมแม่หมอมีความรู้สึกว่าแถมขึ้นเหนือเก้าวาน การเดินทางของคุณในครั้งนี้อาจจะพูดถึงการงานก็ได้นะ อ่า การงานการไปรู้จักคนใหม่ๆ การไปทำงานใหม่ๆ มันมีโอกาสทำให้คุณได้เจอประสบการณ์ใหม่ แต่แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว มันขึ้นตรงไหนตัวนี้ อ่า แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว แล้วคุณจะผ่านไปได้ เพราะเก้าวานอ่ะ ถือว่าโอเค ถือว่าคุณผ่านได้อยู่แล้ว อ่า ถึงคุณจะบอกว่าคุณผ่านไม่ได้ คุณจะผ่านจนทำจนสำเร็จอย่างที่แม่หมอบอก คุณเป็นคนแบบรักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิตตัวเองใช่ปะอ่า แต่คุณจะผ่านได้จ้ะ อ่า จาก จากคำว่าเก้าวานขึ้นกับเด็กถือสอดเนี่ยแหละ เด็กถือดาบเนี่ย อ่า แต่เด็กถือดาบอันนี้หันหลังนะจ๊ะ อ่า มันพูดถึงบ่งบอกถึงตัวคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เหมือน เหมือนไม่ใส่ใจมากขึ้น เหมือน เหมือนปงอ่ะ อย่างที่แม่หมอบอก เหมือนคุณปงมากขึ้น เข้าใจมากขึ้น ในบางคนอาจจะมีความรู้สึกเหมือนอโหสิกรรมให้กับใครบางคนหลายๆคนในชีวิตด้วยนะ เพราะว่ามันมีควีนคัพขึ้นกับทูวานเนาะ เหมือนการ การเปลี่ยนพลังงานยก ยกพลังงานตัวเองขึ้นไปที่ระดับที่สูงกว่าเดิม ระดับที่สูงก็จะไม่คิดอะไรแบบไม่ดีแล้วไง ระดับที่สูงก็คือบ่งบอกถึงตัวคุณสูงขึ้นอ่ะ อ่า พูดง่ายๆประมาณนี้เลย อ่ะ ต่อไป แต่มันก็ยังมี มีโอกาสจะได้เจอใบแรกอีกต่างหาก อ่า เพราะใบแรกเกี่ยวนะ ไม่บอกบอกเลย ใบแรกเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอบท บททดสอบเหมือนกัน อ่า เกี่ยวกับ เกี่ยวกับด้านความรู้สึกผู้คนในชีวิตอ่ะ เออ ประมาณนั้น เป็นบททดสอบจากเบื้องบน ใบแรกนะ อ่ะ ต่อ คอใบนี้ <coughs> น่ะ มาอีกแล้ว <coughs> เดี๋ยวนะคะ แม่หมอเจ็บคอ หืม มาอีกแล้วนี่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ หมายถึงว่าไพ่มันกลับด้าน แต่ถ้าเป็นลูกดวงแม่หมอจะรู้ว่าแม่หมอไม่ ไม่เปิดไพ่กลับด้าน อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะของใคร ใบที่สามและใบที่สี่ด้วย คุณมีโอกาส การเดินทางใหม่ของคุณในครั้งนี้ ใครไม่มีคู่ อันนี้ไม่ใช่ของทุกคนนะ เดี๋ยวจะอ่านสอง สองแบบ มีพลังงานสองแบบนะ พลังงานหนึ่งคือคนสำหรับบางคนที่จะต้องเจอคู่ มีโอกาสเจอคู่ แต่ว่าไม่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่รักนะ อาจจะเป็นคู่ที่แบบต้องมาทำภารกิจร่วมกัน เป็นคู่ที่แบบต้องมา มาเดินทางร่วมกัน อย่างที่แม่หมอบอก คุณมีโอกาสได้เดินทางร่วมกับใครบางคน นี่แหละ เป็นคนคนนี้ บางคนอาจจะมาในรูปแบบคู่ อ่า ในบาง แต่บางคนอาจจะมาในรูปแบบแบบ อ๋อ ต้อง ต้อง ต้องร่วมภารกิจด้วยกันน่ะ ทำไปด้วยกัน นี่ มีโอกาสร่ำรวยจากสิ่งที่คุณทำนะจ๊ะ ขึ้นกับใบนี้ต่างหากนี่ มีโอกาสที่คุณจะรวยจากสิ่งที่คุณทำจ้ะ คุณจะได้ บางคนเนี่ยมีโอกาสได้ทำร่วมกับใครบางคนแล้ว จะประสบความสำเร็จในคำว่าร่ำรวยมาก อ่า คำสิบเหรียญนี่ โอ้โห สมบูรณ์พูนสุข ร่ำรวยด้วยเงินทอง ถ้าบอกว่าไม่ร่ำรวยด้วยเงินทอง แต่คุณจะมีความสุขขึ้น กับคนที่คุณร่วมเดินทางกับเขาเนี่ยแหละแม่หมอมองงี้นะ เพราะมันขึ้นกับตัว The Fool ด้วย คุณบอกว่าคุณอยากไปคนเดียวแต่ไม่นะจ๊ะ คุณมีภารกิจร่วมกับใครบางคน บางคนเป็นแฟน บางคนเป็นเป็นคู่รัก บางคนอาจจะไม่ใช่แค่คู่รัก อาจจะเป็นคู่คู่รักอดีตชาติก็ได้ พวกอ่า คู่รักอดีตชาติมาในรูปแบบเพื่อนก็มีนะคะ อ่า เพราะว่าเหมือน เหมือนแบบเคยสัญญากันอะเหมือนเคยสัญญากันว่าจะจะต้องทำภารกิจร่วมกันประมาณเนี้ย อันนี้แม่หมอสมมติทำภารกิจร่วมกันแต่เกิดมาชาติเนี้ยสมมตินะ เกิดมาชาติเนี้ย อ่า ก็คือไม่ได้มาเป็นคู่กัน แต่ว่ามาเป็นเพื่อนกันไง มาเป็นเพื่อนสนิทกัน อ่า อันนี้ยกตัวอย่าง อ่า ยกตัวอย่างให้คุณฟัง บอกเลยว่าปังจ้ะ ปุริเย่ เอ๊ะแม่หมอพูดผิดปะ <laughs> อย่าว่าแม่หมอนะ เออ ห้ามขำด้วย <laughs> แม่หมอขำตัวเองอะไร อะไร ปุริเย่มาจากไหน <laughs> อ่ะต่อไป เพราะว่าเป็นเป็นใบที่สามอ่า พลังงานที่สามและพลังงานที่สี่อ่าบ่งบอกเลยว่าคุณมีโอกาสร่ำรวยประสบความสำเร็จ คิดอยากจะทำธุรกิจร่วมกับใครบางคน แต่คุณต้องดูดีๆนะ คนคนนั้นถ้าคุณเป็นผู้ชายมีโอกาสคนคนนั้นเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนนั้นมีโอกาสเป็นผู้ชาย แต่ถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าเอ่อผู้หญิง คุณเป็นผู้หญิง แต่คุณได้ได้ร่วมทำกับผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นจะไม่ใช่ผู้หญิงหวาน ผู้หญิงคนนั้นจะออกแนวแบบ ดูแบบเป็นคนเหมือนผู้ชายอะลุยๆหน่อยประมาณนี้อ่าส่วนผู้ชายก็ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ชายด้วยกันก็ผู้ผู้ชายคนนั้นอาจจะเป็นคนที่รักสวยรักงาม หรือแบบ เป็นคนชอบแต่งตัวแม่หมอมองงี้นะอ่ะต่อไป เหมือนที่จะต้องทำภารกิจร่วมอ่าบางคนอาจจะมาในรูปแบบคนรัก บางคนอาจจะมาในรูปแบบเพื่อนก็ได้อ่าประมาณนี้ หรือหัวหน้าก็ได้นะอ่ามันรวมได้หมดเลยเพราะมันเป็นพลังงานรวมแม่หมอต้องพูดกว้างๆเนาะต้องย้ำหน่อยเออเพราะบางบางข้อความมันอาจจะไม่ใช่ของคุณ ถ้าอันไหนมันไม่ตรงกับคุณแสดงว่าคุณข้ามไปได้เลยอ่าแล้วก็ไปฟังต่อ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ปิดแม่หมอนะไม่ใช่ข้ามข้ามแล้วปิดนะข้ามคือฟังต่อ <laughs> ฟังต่อแล้วก็ว่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่ของฉันอะไรประมาณนี้ อ่ะต่อไปขอใบนี้โอ้โหเจ็ดสอด หืมเดี๋ยวกันนะอีกใบหนึ่งจ้ะ โอ้โห นักรบหวานหืมเห็นไหม ภารกิจครั้งต่อไปหรือการเดินทางครั้งต่อไปของคุณไม่ง่ายนะจ๊ะบอกเลยว่าไม่ง่ายคุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคเยอะกับคนที่คุณต้องร่วมเดินทางกับเขา ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ทำไมรู้สึกทำงานร่วมกับเขาแล้วมัน มันรู้สึกพลังงานคุณมันลงแสดงว่าคนนี้ไม่ใช่นะคุณจะต้องเจอคนใหม่ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคนนี้ใช่แล้วแหละทำแล้วมันมีเงินทองเข้ามาถึงอาจจะไม่ได้ร่ำรวยนะแต่มันมีความสุขมันมีแบบเหมือนชีวิตดีขึ้นอะไรเงี้ยแม่หมอมองว่าคุณต้องผ่านบททดสอบนี้อยู่นะเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ห้าและตำแหน่งที่หกแถวที่สองด้วย พูดถึงอ่ะสิ่งที่คุณต้องเจออ่าในผู้คนรอบข้างอะไรเงี้ยบางทีคำว่าเจ็ด swords เนี่ยแม่หมอมองเพราะขึ้นกับ The Lover บางคนเขามาในรูปแบบแบบคนหวังผลประโยชน์ก็มี คุณต้องสังเกตดีๆแม่หมอก็แม่หมอมองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มี sense ก็ได้อ่าเดี๋ยวขอดูก่อนมีไพ่มี sense ไหมอ่ะคุณเป็นคนที่มีเหมือนเหมือนมองคนคนออกอ่ะอ่ะเพราะคุณได้ไพ่ Queen Cup เนาะคุณเป็นคนฉลาดในการมองคนอยู่แล้วแม่หมอมองว่าแถมยังได้นกนักรบสองใบด้วยแสดงว่าคุณเป็นคนที่ มีไหวพริบมีมีแบบความความฉลาดอยู่ในตัวเองอยู่แล้วแม่หมอมองว่าคุณอาจจะมองคนออกถ้าคุณรู้สึกแบบว่ามันไม่ใช่คุณให้คุณปล่อยเขาไปนะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ต้องต้องปล่อยเพราะว่าไม่งั้นนะคุณจะเจ็บตัวเพราะมันเป็นอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ อะไรเนี่ยแม่หมออืม เพราะว่ามันเป็นไพ่เจ็ด swords เนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกแบบนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่าก็คืออ่านนำไพ่แหละ คือไพ่เจ็ด swords เนี่ยมันเป็นบทใหม่ที่คุณจะต้องเจอ สาหัสอยู่นะเหนื่อยอยู่นะทำทำเยอะอยู่นะร่วมเพราะเลขเจ็ดเป็นเลขแบบอยู่ในตำแหน่งที่ห้าด้วยพูดถึงผู้คนรอบข้างพูดถึงการกระทำหรือการทำงานกับผู้คนรอบข้างมันอาจจะเหนื่อยและท้อไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเจออทำงานร่วมกับใครบางคนนะแม่หมอมองว่าตัวคุณถ้าได้ทำงานร่วมกับใครมันอาจจะมีหลายคนก็ได้อ่าเราไม่รู้ว่าคนไหนคือคนที่ต้องมาร่วมทำกับเราถึงจะมีเนี่ย เพราะคนนั้นนะเขาจะมา support คุณในเรื่องเรื่องเงินนะ หรือช่วยคุณทำให้คุณมีเงินก็ได้อ่าเกี่ยวกับเรื่องงานแม่หมอมองงี้นะอ่าแต่ว่ามันมีโอกาสที่คุณจะต้องทำเยอะไหมทำเยอะอะเลขเจ็ดเป็นเลขเหนื่อย เลขพระเสาร์ถ้าทำดีถ้าทำตั้งใจทำ เอ่อเหมือนเหมือนพระเสาร์ท่านจะไม่ชอบเอ่อเขาเรียกอะไรนะท่านจะไม่ชอบคนขี้เกียจถ้าคุณขยันแม่หมอมองคุณขยันอยู่แล้วคุณได้ไพ่ นักรบอะ เป็นคนขยันอยู่แล้วไม่ชอบเปิดตัวด้วยเหมือนพวกปิดทองหลังพระทำอะไรมักจะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากให้ใครรับรู้อ่าแต่แต่มันมักจะมีคนรู้เองเพราะอะไรเพราะคุณเป็นนักรบนักรบต้องมีชื่อเสียงอยู่แล้วถูกไหมอ่านั่นแหละแม่หมอมองงี้นะเพราะอยู่ตำแหน่งตำแหน่งที่หกด้วยเผลอๆคุณมีชื่อเสียงมาตั้งแต่อดีตด้วยในบางคนอ่าหรืออาจจะพูดถึง อาจจะเป็นคนที่ มีมีมีชื่อเสียงตั้งแต่เขาเรียกของเก่าของคุณอ่าประมาณอย่างนั้นแม่หมอมองงี้นะอ่าแต่ว่ามันอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าต้องทำเยอะแต่บอกเลยว่าอยู่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าและเป็นเลขเจ็ดอ่ะอ่าแม่หมอมองว่าตัวคุณจะต้อง ต้องเรียนรู้จากตรงเนี้ยอ่าได้ทำบางสิ่งบางอย่างกับตรงเนี้ยแหละอ่าต่อไปสองใบสุดท้ายแล้วนะ เหมือนเหมือนแบบให้แม่หมอพูดอย่างนี้ เพราะว่าตั้งแต่ออกมาคุณมีครบนะ แต่การที่มีครบของคุณมันก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคก่อนถูกปะ อืมอืมนั่นแหละ ขอยกตัวอย่างตัวเองอีกเหมือนแม่หมอเนี่ยกว่าจะผ่านมาได้ถึงขนาดเนี้ยโอ้ ล้มลุกคลุกคลานมาหลายรอบแล้วนะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะแถวที่สามเดี๋ยวอีกใบหนึ่งหืมต้องพูดเลยจ้ะโอ้โหจริงๆด้วยโอ้โหคุณดู โฟครับอืม แกร่งและแกร่งโอ้ย เก่งและแกร่ง คุณดูคุณได้ไพ่นักรบ สามใบเลยอะ สามใบนี้บ่งบอกว่าตัวคุณไม่ธรรมดานะ ตัวคุณไม่เบานะจ๊ะ อ่าคำนี้มาอีกแล้วแม่หมอก็ใช้บ่อยเหลือเกิน <laughs> กลัวไม่กลัวลูกดวงเบื่ออย่าเบื่อแม่หมอนะคำคำเนี้ย เพราะว่ามันมันฟังแล้วมันมีแบบ <laughs> มันมีพลังอะประมาณนั้นแม่หมอฟังเองแม่หมอยังมีความรู้สึกมีพลังเลยอ่ะแม่หมอมองว่าคุณได้ไพ่นักรบสามใบเนี่ยโอ้โห เป็นคนที่ทำอะไรโดยที่แบบไม่บอกใครจริงๆนะ ชอบแอบทำด้วย ซุ่มทำเผลอๆคำที่บอกว่าเจอ เจอคนร่วมทางหรือการที่จะคุณพลังงานของคุณมันจะยกระดับคุณจะต้องร่วมทำกับบางคนใช่ไหมแม่หมอมองว่าเผลอๆคนคนบางคนของของที่แม่หมอพูดอ่ะอาจจะเป็นคนเก่าก็คือตัวคุณในสมัยเก่าชาติเก่า หรือพลังงานเก่าของคุณเอามาใช้ก็ได้นะพอมันขึ้นกับตัวสี่ครับอ่ะแม่หมอมองแบบนี้เลย ใบสุดท้ายด้วยคุณสังเกตไหมนี่พระอาทิตย์จ้ะ ฮะบอกเลย บอกเลยว่า คุณทำคุณได้เรียนรู้พลังงานใหม่ของคุณอันนี้นะมันจะทำให้คุณน่ะ พูดเลยว่าคุณโด่งดังขึ้นเยอะเลยนะ จากสิ่งที่คุณยกระดับพลังงานของตัวเองเนี่ยแหละ อ่าการใช้พลังงานของตัวเองการการได้รู้จักคำว่าพลังงานตัวของตัวเอง อ่าแม่หมอมองอย่างนี้นะแม่หมอบอกเลยว่า ไม่เบาอ่ะคำนี้ย <laughs> อ่าบอกเลยว่าสิ่งที่คุณจะเจอ จะเป็นผู้คนหรือการงานหรือการเงินก็ตาม มันจะไม่มีต่ำกว่านี้แหละมันจะไม่มีลงกว่านี้ต่ำมันดูนี่ไปลงกว่านี้อ่ามันจะมีแต่ขึ้นขึ้นเรื่อยๆบางคนอาจจะไม่ได้ถึงกับแบบรวยมากหรอกแต่มันจะมีมีแบบมีขึ้นมีหน้าขึ้นมี บางคนอาจจะมีบ้านมีรถมีอะไรมากขึ้นอ่าประมาณอย่างนี้แม่หมอมองนะ มาในรูปแบบหนี้ก็ได้เพราะมัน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 มีอันนี้เนาะแม่หมอมองว่าบางคนอาจจะมาในรูปแบบหนี้แต่ การที่คุณเป็นหนี้อันนั้นนะมันก็ทำให้คุณมีบ้านไงสมมุติว่าคุณซื้อบ้านแต่คุณเป็นหนี้เพราะบ้านคุณจะซื้อสดก็ไม่ได้เพราะเราไม่ได้รวยล้นฟ้าขนาดนั้นถูกปะแต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณมีโอกาสจะได้อ่าคุณมีโอกาสจะจะอยู่ในพลังงานใหม่พลังงานใหม่ที่เจอแต่อะไรดีๆอ่ะจากการที่คุณออกมาคนเดียวเนี่ยแหละ อ่าแต่บางคนอาจจะไม่ได้ออกมาคนเดียวนะบางคนอาจจะต้องทำร่วมกับใครบางคนหรือที่พูดง่ายๆก็คืออาจจะทำกับคุณอีกคนที่อยู่ อยู่ใน พลังงานของคุณข้างข้างในของคุณพลังงานตื่นรู้ของคุณอ่าพูดง่ายๆประมาณนั้น เออแม่หมอก็ติดคำพวกนี้อย่าว่านะคะอันไหนที่แม่หมอพูดซ้ำๆห้ามว่าแม่หมอ <laughs> เพราะว่าแม่หมอก็ติดคำพูดแบบเออไม่เมานะอะไรอย่างเงี้ยอืมต้องเข้าใจแม่หมอนิดนึงเนาะเอออ่ะนี่ก็จบแล้วเนาะบอกเลยว่าเลิศจ้ะ คุณมีของแม่แม่หมอลืมลืมหัวข้อไปแล้วคุณมี คนมีของแบบคุณนะนี่แหละของของคุณคือนี้จ้ะการยกระดับพลังงานของตัวเองการเข้าใจพลังงานของตัวเองแล้วรู้แล้วว่าฉันอยู่ของฉันคนเดียวฉันไปแบบเนี้ยหรือฉันไปกับใครบางคนเนี่ยฉันจะดีอ่าฉันมีความสุขถึงจะไม่เพราะใบสุดท้ายเนี่ยมันยังมีการแบบว่าต้องต้องทำแบบ เอ่อปิดทองหลังพระอ่ะประมาณอย่างนั้น มันมีโอกาสที่ พอไพ่สี่ใบสี่ถ้วยเนี่ยใบสุดท้ายเนี่ยมันบ่งบอกถึงตัวคุณเองนะอ่าความรู้สึกของคุณการเข้าใจในตัวเองอะไรประมาณเนี้ยแม่หมอมองนะอ่านี่ก็จบละจบสองรอบแล้วเนี่ยแม่หมอเนี่ยอ่ะก็จบแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หมอแล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ส่วนใครที่ support ค่าครูแม่หมอเนาะอ่าลูกดวงก็จะรู้เนาะแม่หมอก็อ่าทุกๆสิ้นเดือนแม่หมอจะแบ่งแบ่งไปครึ่งหนึ่งเนาะแบ่งไปทำบุญให้สถานสงเคราะห์หลายหลายแห่งเนาะแล้วก็ก็ต้องขอบคุณมากสิ่งที่ให้แม่หมอมาก็ขอให้คุณได้รับกลับไป แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ